ติดตามเรื่องต่อไปเหตุเกิดที่บริเวณสวนจตุจักรค่ะหญิงสาวรายหนึ่งเขาไปวิ่งออกกำลังกาย แต่เกิดไปสะดุดกับท่อนเหล็กอะค่ะที่มันโผล่ขึ้นมาจากพื้นได้รับบาดเจ็บนะคะ ปรากฏว่าทีมข่าว นิว18 ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ไปดูที่เกิดเหตุบริเวณสวนสาธารณะจตุจักรรอบๆสวนเนี่ยแหละค่ะ พบว่ามีเสากั้นทางชำรุดปล่อยให้เหล็กแหลมเนี่ยโผล่ออกมาหลายจุดเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้จุดที่เกิดเหตุที่มีการถ่ายรูปแล้วโพสต์เนี่ยก็มีการทุบทำลายปูนตัดเหล็กเส้นออกไปแล้ว เหลือไว้แค่ฐานปูนเท่านั้นนะคะ ไปสอบถามชาวบ้านบอกว่าเสาเหล่านี้ชำรุดมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ จึงต้องมีการทุบทิ้ง ซึ่งก็น่าจะมีการทุบในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เคยครับเคยครับ เคยเห็น
เพราะว่าคนขายของเนี่ย
ก็หลายคนเจออย่างนี้นะฮะ
มาถึงจตุจักรช่วงตีสี่ก็เห็นว่าหายไปแล้วนะคะ
ก็ไม่เจ็บมากโดยมากจะสะดุดแล้วก็ล้ม
นอกจากนี้ชาวบ้านบอกด้วยว่าอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วค่ะ
บางทีก็หน้าอก ไปกระแทก ต้นเสาบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้บ้างอะไรอยู่ใกล้ๆกันนะ
ส่วนมากสะดุดกันแล้วก็ล้มหน้าอกไปกระแทกพื้นกระแทกเสากระแทกต้นไม้
เพราะแถวนี้ต้นไม้เยอะนะฮะ ก็ไม่บ่อยนักอะแต่ว่ามัน
เขาก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลหน่อยไป
ก็จะเกิดเรื่อยนะฮะ นานแล้วครับ
ฟังสัมภาษณ์ชาวบ้านกันค่ะ
นานแล้วครับ เคยครับเคยครับเคยเห็นก็หลายคนเจออย่างนี้นะฮะ ก็ไม่เจ็บมากโดยมากจะสะดุดแล้วก็ล้ม บางทีก็หน้าอกไปกระแทกต้นเสาบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้บ้างอะไรอยู่ใกล้ๆกันนะเพราะแถวนี้ต้นไม้เยอะเนี่ยฮะก็ไม่บ่อยนักอะแต่ว่ามันก็ต้องเกิดเรื่อยนะฮะนานแล้วครับ นานแล้วครับ แต่
แล้วเคยมีคนได้รับอุบัติเหตุอะไรบ้างไหม
เท่าที่ผมเคยเห็นก็มีอยู่คนสองคน ที่เห็นนะฮะ
ล้มอะไรประมาณนั้น
สะดุด อีกคนนึงก็เข่าแตก
อืม
สะดุดแล้วล้มไปถูกฟุตบาทนี่นะฮะเข่าแตกก็มีพวก ไฟส่องสว่างนั่นนะฮะแล้วก็พวก ทางจักรยานถ้าคุณถ่ายแล้วก็จะเห็นแล้วครับมีเสา มีอะไรน็อตโผล่อะไรเนี่ยทางถนนเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุ ผู้สูงอายุโดยมากจะข้ามถนนไปก็ไม่ได้มองไปสะดุดเข้าปกติเขาจะมีอะไรอะไรสีขาวๆเหลืองๆเนี่ยกั้นเนี่ยแต่นี่มันไม่มีมันหลุดไปแล้วเนี่ยก็มีแต่น็อตโผล่มา ถ้า ถ่ายเห็นแล้วก็จะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงอันตรายไม่อันตรายก็ทั้ง3จุดนี่นะฮะแต่ว่าถ้ามาแก้ไขตอนแรกผมก็ยังไม่รู้เพราะตอนนี้มันเช้าแล้วเนี่ย ไม่รู้แต่ว่าช่วงที่เห็นเนี่ย
แต่ว่าสาวรายนี้ค่ะที่เป็นคนโพสต์แล้ววิ่งไปสะดุดกับท่อนเหล็กเนี่ยนับว่าเคราะห์ดีนะคะเพราะว่าเท้าไปเหยียบเหล็กทะลุรองเท้าขึ้นมาแต่ว่าทะลุขึ้นมาง่ามนิ้วอ่ะก็เลยไม่เป็นอันตรายแต่ว่าก็นับว่ามัน
อื ม
ฟาดเคราะห์อ่ะ
มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูแลกันให้ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ต้องมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ